กว่า 7 ทศวรรษที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หรือกรุงศรีได้ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือลูกค้าในการบริหารจัดการด้านการเงิน โดย Krungsri ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 1977 และได้ตกลงเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ GE เมื่อปี 2007 ด้วยความเชี่ยวชาญระดับโลก และนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของ GE ได้เข้ามาช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจรายย่อย และลูกค้าบุคคลของ Krungsri โดยในช่วงปี 2007 ถึง 2012 Krungsri ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการในหลายบริษัท และในปี 2013 Krungsri ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Mitsubishi UFJ Financial Group หนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งมีเครือข่ายแข็งแกร่งครอบคลุมในกว่า 50 ประเทศทั่วโลก และในปี 2017 Krungsri ได้รับการคัดเลือกจากธนาคารแห่งประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่มีความสำคัญเชิงระบบ ที่มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของภาคการเงิน และการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวม บนเส้นทางการดำเนินธุรกิจในฐานะผู้ให้บริการทางการเงินครบวงจร Krungsri กรุ๊ปมีบริษัทย่อย บริษัทร่วมค้า และบริษัทในเครือกว่า 20 บริษัท ที่ให้บริการทางการเงินที่หลากหลายและครอบคลุม ทั้งธุรกิจสินเชื่อเพื่อรายย่อย ธุรกิจเพื่อการลงทุน ธุรกิจหลักทรัพย์จัดการกองทุน และอื่น ๆ อีกมากมาย โดยมีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศไทย ด้วยสาขาธนาคารกว่า 600 สาขา และช่องทางการขายกว่า 32,000 แห่ง และที่สำคัญ Krungsri ถือเป็นผู้นำในธุรกิจสินเชื่อเพื่อรายย่อย และผู้นำในตลาดธุรกิจลูกค้าบรรษัทญี่ปุ่นอีกด้วย เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตของลูกค้าง่าย เพื่อจะได้มีเวลาไปใช้กับเรื่องที่สำคัญ เราช่วยพัฒนาธุรกิจ SME และ Startup เพื่อให้ลูกค้าสามารถคว้าโอกาสทางธุรกิจได้สำเร็จ เราพัฒนาและส่งมอบโซลูชันทางการเงินให้กลุ่มลูกค้าธุรกิจเพื่อให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน เราดำเนินธุรกิจด้วยการยึดมั่นและให้ความสำคัญทั้งด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และหลักธรรมาภิบาล ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ Krungsri เป็นหนึ่งใน 5 สถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ครอบคลุมทั่วอาเซียน และเป็นที่ยอมรับในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเงิน Krungsri มีพันธกิจในการมุ่งสู่การเป็นสถาบันการเงินชั้นนำระดับภูมิภาคที่ก้าวสู่เวทีโลก ด้วยการเติบโตที่ยั่งยืน รับผิดชอบต่อสังคม และสนองต่อความต้องการของลูกค้า และมีวิสัยทัศน์ในการมีทีมงานมืออาชีพ ที่มีความสามารถและเป็นหนึ่งเดียว พร้อมมุ่งมั่นสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์และบริการชั้นเลิศ เพื่อเป็นกลุ่มการเงินอันดับหนึ่งในใจลูกค้า เราให้คำมั่นสัญญาที่จะทำให้ชีวิตง่ายได้ทุกวัน เพื่อลูกค้าของเราจะได้มีเวลาไปใช้กับเรื่องที่สำคัญของชีวิต Krungsri ชีวิตง่ายได้ทุกวัน